ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หอนิยายเสียง ตอนที่ หก ดูแลคนป่วย หลังจากที่รถ เอส ยู วี สีขาวของกันเคลื่อนตัวออกจากหน้าคอนโดไนท์ที่จอดรถซุ่มอยู่ในมุมมืดฝั่งตรงข้ามถึงถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งอกสายตาคมยังคงจับจ้องไปที่แสงไฟบนห้องของวินจนกระทั่งมั่นใจว่าอีกฝ่ายถึงห้องและปิดม่านเรียบร้อยแล้ว เขาถึงได้ยอมสตาร์ทรถขับกลับห้องตัวเอง สามวันต่อมาบรรยากาศรอบตัวของทั้งคู่ดูจะเงียบเหงากว่าปกติราวกับเหมือนมีเส้นบางๆแบ่งกลั้นคนทั้งคู่ออกจากกัน พวกเขาเจอหน้ากันที่คณะตามปกตินั่งร่วมโต๊ะกับกลุ่มเพื่อนที่มีโจและตีคอยปล่อยมุกตลกเพื่อทำลายความอึดอัดแต่ไม่มีใครเลยที่จะกล้าทำลายความเงียบระหว่างวินกับไนท์ลงได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองนับวันยิ่งแย่ลงจนกระทั่ง วันนี้ที่จู่ๆฝนที่ไม่มีเค้าลางว่าจะตกก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักในที่วันนี้ไม่ได้เอารถกระบะคู่ใจมาเพราะส่งไปเช็คระยะที่อู่ต้องยืนเคว้งอยู่ใต้ตึกคณะเพียงลำพังเขาตัดสินใจวิ่งฝ่าฝนเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าในสภาพที่เปียกปอนไปทั้งตัวกว่าจะถึงคอนโดร่างสูงก็สั่นสะท้านด้วยความหนาวเหน็บ เฮ้อซวยฉิบหายไนท์พึมพำขณะแต่คีย์การ์ดเข้าห้องเขาไม่ได้สนใจจะเช็ดผมให้แห้งสนิทเพียงแค่เปลี่ยนชุดแล้วทิ้งตัวลงนอนบนเตียงด้วยความอ่อนล้า แต่ยิ่งดึกอุณหภูมิในร่างกายกลับยิ่งพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอาการปวดหนึบที่หัวเริ่มจู่โจมจนเขารู้สึกเหมือนสมองจะระเบิดลมหายใจร้อนเผาติดขัด ไนท์พลิกตัวไปมาด้วยความทรมานในวินาทีที่สติกำลังจะหลุดลอยเพราะฤทธิ์แค่มือหนาควันหาโทรศัพท์บนโต๊ะข้างเตียงนิ้วเรียวกดเข้าหน้าจอโทรออกด้วยความเคยชินที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก อีกทางด้านหนึ่งวินกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเตียงจู่ๆหน้าจอโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างตัวก็สว่างวาบขึ้นมาพร้อมกับชื่อที่เขาไม่ได้เห็นบนหน้าจอโทรศัพท์มานานหลายอาทิตย์ ไนท์วินชะงักไปครู่หนึ่งหัวใจที่คิดว่านิ่งสงบแล้วกลับเต้นผิดจังหวะขึ้นมาทันที เขามองเบอร์นั้นด้วยความรู้สึกที่ตีกันยุ่งเหยิงจะโทรมาทำไมป่านนี้หรือว่าไปเมาหัวราน้ำที่ไหนอีก ภาพจำที่เขาต้องไปหิ้วปีกคนมากลับบ้านพุ่งเข้ามาในหัวแต่นี่มันวันธรรมดาและฝนก็ตกหนักขนาดนี้วินตัดสินใจกดรับสายฮัลโหลมีอะไร วะวินเสียงปลายสายที่ตอบกลับมานั้นแผ่วเบาและสั่นพร่าอย่างไม่เคยได้ยินอีกฝ่ายเป็นแบบนี้มาก่อน เสียงสูดหายใจที่ดูติดขัดทำให้วินต้องขมวดคิ้ววินกูกูหนาว ไนท์มึงเป็นอะไร เขาลุกขึ้นนั่งตัวตรงทันทีความโกรธเคืองที่เคยมีหายวับไปกับตาเหลือเพียงแต่ความกังวลมึงอยู่ไหนเมาหรอให้กูไปรับไหม เปล่ากูอยู่ห้องกูปวดหัววินมามาหา เสียงของไนท์เงียบหายไปพร้อมกับเสียงโทรศัพท์ที่ดูเหมือนจะร่วงลงกับพื้นวินเรียกชื่อเพื่อนซ้ำๆแต่ไม่มีเสียงตอบกลับนอกจากเสียงหายใจหอบทีที่ดังรอดออกมา ไอ้ไนท์ไอ้ไนท์ตอบกูก่อนมีเพียงความเงียบที่ตอบกลับมานั่นจึงทำให้ร่างโปร่งรู้สึกกระวนกระวายใจจนทำอะไรแทบไม่ถูก ก่อนที่เขาจะนึกขึ้นได้ว่าอีกฝ่ายบอกว่าอยู่ห้องวินไม่รอช้าเขาคว้ากุญแจรถและเสื้อคลุมวิ่งออกจากห้องทันทีโดยไม่สนว่าข้างนอกฝนจะตกหนักแค่ไหนในหัวเขามีแต่ภาพใบหน้าของเพื่อนสนิทที่มักจะทำตัวเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วกลับอ่อนไหวยิ่งกว่าใครณห้องของนายวินใช้คีย์การ์ดสำรองที่นายเคยให้ไว้นานแล้วเปิดประตูเข้าไปกลิ่นอายความร้อนและเสียงหอบหายใจดังว่ามาจากห้องนอนเขารีบพุ่งเข้าไปเห็นร่างสูงนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มร่างกายสั่นเทาเหมือนคนกำลังจับไข้สั่น ไนท์เขาแตะที่หน้าผากอีกฝ่ายแล้วก็ต้องสะดุ้งเชี่ยตัวร้อนเป็นไฟเลยมึง วินรีบไปชุบน้ำมาเช็ดตัวให้คนป่วยอย่างเบามือเขาจัดแจงถอดเสื้อที่ชื้นเหงื่อของไนท์ออกท่าทางคล่องแคล่วเพราะเขาเป็นคนเดียวที่คอยดูแลไนท์มาตลอดเวลาที่อีกฝ่ายเมาหรือไม่สบายก็ตาม ขณะที่ผ้าชุบน้ำเย็นๆสัมผัสลงบนผิวร้อนเผาไนท์ค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างยากลำบากสายตาที่พร่าเบลอจับจ้องไปที่ใบหน้าของวินที่กำลังตั้งอกตั้งใจดูแลเขาอยู่ วิน มึงมาจริงด้วยไนท์พึมพำเสียงแหบแห้งพลางยื่นมือไปคว้าข้อมือวินไว้แน่นกูนึกว่านึกว่ามึงจะไม่มาหากูแล้ว วินชะงักไปเขามองสบตาคนป่วยที่แววตาตอนนี้ดูเปราะบางและโหยหาอย่างเห็นได้ชัดถ้าไม่มามึงคงช็อกตายคาห้องไปแล้วละเลิกพูดมากแล้วก็นอนเฉยๆกูกำลังดูแลอยู่นี่ไง แม้คำพูดจะฟังดูดุแต่การกระทำของวินกลับนุ่มนวลอย่างที่สุดเขากดร่างของไนท์ให้นอนลงดีๆพร้อมกับบีบมือที่กุมข้อมือเขาไว้เป็นเชิงบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้ว มึงเปียกฝนมาใช่ไหมเนี่ยทำไมปล่อยให้ตัวเองที่ขึ้นขนาดนี้วินตำหนิแต่ฝ่ามืออีกข้างกลับลูบเส้นผมที่ชื้นเหงื่อออกจากหน้าผากกว้างของเพื่อนอย่างห่วงใย กูกูหนาวไนท์พึมพำดวงตาที่ปรือปรอยด้วยพิษให้มองวินอย่างอ้อนวอนแตกต่างจากเสือเจ้าชู้ที่ใครต่อใครรู้จักโดยสิ้นเชิง หลายวันที่ผ่านมามึงหลบหน้ากูทำไมวะวินมึงโกรธกูเรื่องอะไรนักหนา แม้ว่าคนบนเตียงจะป่วยมากขนาดนี้แต่ปากกลับเอาแต่ตั้งคำถามกับร่างโปร่งไม่หยุดหย่อนจนวินนึกอ่อนใจกับพฤติกรรมของอีกฝ่าย กูไม่ได้โกรธกูแค่เหนื่อยมึงก็นอนพักเถอะเดี๋ยวไข้ก็ขึ้นสูงกว่าเดิมหรอก ไม่เอามึงยังไม่ตอบกูเลยคนป่วยเริ่มแงตามนิสัยที่มักจะเป็นเฉพาะเวลาอยู่กับวินมึงนัดไอ้รุ่นพี่นั่นมึงจะไปมีแฟนจริงๆหรอมึงจะทิ้งกูจริงๆใช่ไหม นายมึงฟังกูนะวินว่าพลางใช้มือลูบแก้มร้อนเผาของอีกฝ่ายเป็นการปลอบประโลมกูไม่ได้ทิ้งมึงแต่ทุกคนก็ต้องมีทางของตัวเอง มึงยังมีคนอื่นอีกตั้งเยอะแยะแล้วหันมาที่กู มึงที่จะให้กูอยู่คนเดียวจนแก่ตายเลยหรอวะ งั้นกูโสดเป็นเพื่อนก็ได้กูจะไปเลิกในโพร่งออกมาเสียงดังจนไอโขลกร่างสูงพยายามจะชันตัวขึ้นแต่ก็ไร้แรงจนต้องล้มฟุบลงไปบนตักของวินที่นั่งอยู่ข้างเตียงพอดี วินชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆวางมือลงบนกลุ่มผมของไนท์ราวกับปลอบเด็กเล็กรู้แล้วรู้แล้วนอนลงดีๆอย่าไปนะวิน มึงจะอยู่เฝ้ากูตรงนี้ไม่ไปไหนใช่ไหม ไนท์พึมพำชิดกับหน้าขาของวินลมหายใจร้อนเผ่าเป่ารถผ่านเนื้อผ้าจนวินรู้สึกวูบวาบไปทั้งใจ อืมกูอยู่นี่แล้วไงวินพูดด้วยเสียงที่อ่อนลงจนเกิดเป็นเสียงกระซิบเขาโน้มตัวลงไปใกล้คนป่วยพลางตบไหล่ร่างสูงเป็นจังหวะสม่ำเสมอกูจะไม่ไปไหนจนกว่ามึงจะตื่นนอนซะนะไอ้เพื่อนรัก สัมผัสที่คุ้นเคยและกลิ่นอายที่ปลอดภัยของวินทำให้อาการพยศของคนป่วยค่อยๆสงบลงไนท์ค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เกร็งเครียดเสียงหายใจที่เคยหอบทีเริ่มเปลี่ยนเป็นจังหวะสม่ำเสมอแล้วเปลือกตาของคนป่วยจึงหลับตาลงด้วยความล้ามือหนาที่เคยบีบข้อมือวินไว้แน่นค่อยๆคลายออกแต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยไปเสียทีเดียว วินนั่งพิงหัวเตียงมองดูใบหน้ายามหลับของเพื่อนสนิทที่เขารักสุดหัวใจความเงียบของค่ำคืนที่มีเพียงเสียงฝนทำให้อารมณ์ที่วินพยายามสะกดไว้เริ่มเอ่อล้นเขาปล่อยให้คนป่วยยึดพื้นที่บนตักเป็นหมอนจำเป็นอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งความเงียบนำพาให้คนป่วยเข้าสู่ห้วงนิทราไปในที่สุด บรรยากาศภายในห้องนอนของไนท์เงียบสนิทมีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศและเสียงเม็ดฝนที่ยังคงกระทบหน้าต่าง วินนั่งลงบนขอบเตียงคอยเปลี่ยนผ้าชุบน้ำวางบนหน้าผากให้คนป่วยอย่างใจเย็นความโกรธเคืองที่พยายามสร้างเป็นกำแพงมาหลายวันพังทลายลงทันทีที่เห็นท่าทางอิดโรยของคนตรงหน้า ขณะที่วินกำลังจะลุกไปเปลี่ยนน้ำในกะละมังมือหนาของคนที่นอนสมอยู่ก็คว้าชายเสื้อของวินไว้แน่นแรงบีบนั้นสั่นเทาแต่กลับไม่ยอมปล่อย วินอย่าอย่าทิ้งกูวินชะงักฝีเท้าลงเมื่อได้ยินเสียงพึมพำแผ่วเบาจากคนบนเตียงเขาโน้มตัวลงไปใกล้เพื่อฟังให้ชัดว่าคนป่วยต้องการอะไรหรืออาการหนักขึ้นจนเพ้อไปไกลแค่ไหน วินหัวใจของวินกระตุกกูบเมื่อเห็นหยาดน้ำตาสีใสค่อยๆไหลซึมออกมาจากหางตาที่ปิดสนิทของในใบหน้าของคนฮอตที่เคยยิ้มร่าอยู่ตลอดเวลาบัดนี้กลับดูบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมานอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วินมึงห้ามมีแฟนนะเสียงของในสั่นเครือและแหบพร่ามึงอย่าไปอย่าเป็นของคนอื่นนะวินกูขอร้อง วินนิ่งอึ้งไปกับประโยคนั้นคำพูดที่ดูเห็นแก่ตัวที่สุดแต่กลับถูกถ่ายทอดออกมาพร้อมน้ำตาของคนป่วยวินเม้มริมฝีปากแน่นความรู้สึกสงสารปนสมเพชตัวเองมันตีตื้นขึ้นมาจนไม่รู้ว่าเขาจะหาทางออกจากความรู้สึกนี้ได้ยังไง มึงมันเห็นแก่ตัวจริงๆนะไนท์เขาพึมพำเสียงแผ่วพลางใช้นิ้วหัวแม่มือเกลี่ยคราบน้ำตาบนแก้มร้อนเผาของร่างสูงอย่างเบามือ มึงไม่ยอมให้กูไปไหนแต่ตัวมึงเองกับมีคนอื่นไหนบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไงเพื่อนที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ เขานั่งลงข้างเตียงอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้ลุกไปไหนแต่นั่งกุมมือที่สั่นเทาของไนท์ไว้แน่นปล่อยให้คนป่วยละเมอระบายความในใจออกมาจนกว่าไข้จะลดโดยที่วินเองก็ได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาควรจะทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้ไปได้อีกนานแค่ไหน